สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ มาแล้วคำตอบชัดๆ จากเบลล่าหลังมีข่าวเป็นนางเอกซุ่มคบเจ้าของโรงแรม อยู่ๆ นางเอกสาวเบลล่าราณีก็มีชื่อติดเป็นหนึ่งในห้านางเอกซุ่มคบเจ้าของโรงแรมที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ ล่าสุดสาวเบลเคลียร์เรื่องนี้แบบชัดๆ แล้วว่าไม่ใช่เบลแน่นอน เบลล่าเผยว่า เรื่องข่าวเพิ่งรู้วันนี้วันแรกว่าเรามีข่าวซุ่มคบเจ้าของโรงแรม ตอนนี้เรื่องความรักเฉยๆ กำลังสนุกกับงาน และร้านขนมที่เพิ่งเปิดตัวไป เลยไม่มีเวลาเหงา ถามสเปคคนที่ชอบตอนนี้อายุเท่านี้แล้วไม่มีสเปคแล้ว ชอบคนที่มีมุมมองที่ทำให้เติบโตได้เป็นเพื่อนคู่คิด คอยซัพพอร์ตกัน ควรชอบกินขนมหวานด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่.com ค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ